อย่างรู้อะ เดี๋ยวผมไปส่งกลับเข้ามาเอาเลย
เออ ดูว่าเดี๋ยวไปแอ่วเขาเข้ามาเอาเลย
<laughs>
ย้ายพ่อหลานเด้อ
ครับ หวยพระเจ้าเนอะ ถ้าท่านเอามาเอาไว้ในวิหารนะครับ พระเจ้า บางคนเอามาตี้ศาลา มันเอาไปตี้ในวิหารนะครับ เส้นตี้ท่านบ่ได้ก็ไปรับได้นะครับ ในช่วงนี้ก็จะฟ้อนก็ฟ้อนไปนะครับ รอทางท่านพระคุณเจ้า ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ แต่ละวัดแต่ละวาในตำบลเวียงเหนือของเฮาที่เฮาได้นิมนต์ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นวัฒนธรรมส่งเสริมประเพณีนะครับ ของล้านนาตำบลเวียงเหนือ ของเมืองเหนือของเฮานะครับ สมัยก่อนนี้ตุ๊เจ้าเปิ้นมาก็เดินลัดก๋างต้งก๋างนามา รับสลากแล้วก็ฉันข้าวต๋ามห้างต้งห้างนาวัดนะครับ เป๋น บ่มีก๋านเลี้ยงเพลนะครับ อันนี้มันเป๋นประเพณีวัฒนธรรมก๋านกิ๋นข้าวสลาก แล้วแต่โจคแต่ลาภนะครับ ใผได้เส้นใหญ่เส้นน้อยมันก็ได้ไปต๋ามนั้นนะครับ บางคนเส้นใหญ่ จับโจคได้นักก็นักนะครับ บางทีเณรได้นักเหลือท่านพระคุณเจ้านะครับ อันนี้ก็อยู่ตี้โจคตี้ลาภ
สวย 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 ของยายนี่ นี่นะ
ปัดมือก่อน ปัดมือ แค่นี้ ห้ามจับนะ
ขณะนี้ก็ทาง วัดธนาลัยนะครับ ก็ เดินทางมา นิมนต์นะครับ นิมนต์ท่านพระคุณเจ้าสามเณร ที่มาร่วมนะครับ เข้ามาตังในศาลาเนอะ แค่ไหน นิมนต์ให้ครับ นิมนต์ นิมนต์